เรื่องราวของนักต้มตุ๋นมืออาชีพ โดยมีงานหลักคือการหว่านเสน่ห์ใส่สาวๆกอบโกยเงินจากพวกเธอ จนเขาน่ะรวยปานราชา แต่ทว่ากลับมี 18 มงกุฎมือสมัครเล่นโผล่มาจากไหนก็ไม่รู้ ทำให้นักต้มตุ๋นมือโปรก็ถึงกับ say no แถมไม่รู้ว่างานนี้ ใครมันจะรุ่ง ใครมันจะร่วง และใครกันที่จะอยู่บนเส้นทางสายนี้ได้นานกว่ากัน ในภาพยนตร์เรื่อง Dirty Rotten Scoundrels เนื้ออินทรียังมีกระจอก แล้ววันนี้เรานั้นก็มีโปรโมชั่นดีๆมาแนะนำ YouTube Premium แถม YouTube Music ในราคา 39 บาทต่อเดือน และ Netflix Premium ในราคา 79 บาทต่อเดือน อีกทั้งยังมีแอปอื่นๆอีกมากมาย ในระบบซื้อสินค้าอัตโนมัติที่ App24Shop เพียงสแกน QR Code หรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย แรกเรื่องมาเราจะได้เจอกับลอเรนซ์ที่ท่าทางของเขานั้นดูสุขุม วางตัวอย่างดี โดยตอนนั้นผู้ช่วยของเขานั้นก็กระซิบกระซาบบอกรายละเอียดของสาวคนหนึ่งที่เธอแต่บ้านโคตรรวย และชอบเอาเงินของสามีมาถลุงเล่นๆได้ยินอย่างนั้นลอเรนซ์นั้นก็ล็อกเป้า ตรงเข้าไปนั่งข้างๆเธอ และพยายามแทงพนันเลขเดียวกันกับเธอ และพอแทงเสียเขานั้นก็ทำท่าทีถอดแหวนเจ้ามันมาลงมัดจำแต่ในตอนนั้นผู้ช่วยนั้นก็เดินมาเรียกเขาว่าฝ่าบาทอย่างนั้นอย่างนี้และบอกว่านี่มันแหวนของกษัตริย์พอได้ยินคำว่ากษัตริย์เข้าไป แม่สาวข้างๆนั้นก็ตาลุกวาว รีบเดินตามพวกเขาออกมา และใช้เงินซื้อผู้ช่วยของลอเรนให้เขานะพูดออกมา อยากรู้ว่าชายที่นั่งข้างๆเธอเป็นราชาอะไรยังไงเท่านั้นแหละผู้ช่วยนั้นก็โม้จัดทำให้เธอนั้นก็คิดว่าเขาน่ะคงเป็นกษัตริย์ใหญ่โตจริงๆ เลยรีบตรงมาทักลอเรนซ์แนะนำตัวว่าเธอน่ะชื่อเฟรนนี่ลอเรนซ์ที่คุยกับเธอ เขานั้นก็ทำตัวลับๆล่อๆกลัวคนน่ะจะมาปองร้าย ก่อนจะกระโดดเข้าพุ่มไม้หนีไป ซึ่งพอเห็นอย่างนั้น เฟรนนี่น่ะก็ยิ่งอยากรู้จัก รีบไปถามข้อมูลกับผู้ช่วยของเขาอีกรอบ ผู้ช่วยเลยบอกว่าลอเรนซ์นั้นเป็นเจ้าชายต่างเมือง และเขานั้นก็ว้าเหวเป็นโสดมา 5 ปีแล้ว เฟรนนี่ที่ได้ยินคำว่าโสด เธอนั้นก็อยากจะเคาะสนิมให้ ถวายตัวไม่พอ ยังถวายเครื่องประดับเพชรให้แก่เจ้าชายของเธอ ได้ที่ไหนได้ เจ้าชายลอเรนซ์ที่ว่า เขานั้นก็เป็นนักต้มตุ๋นดีๆนี่แหละ พอได้ของมีค่าจากสาวๆ เขานั้นก็เอาเปอร์เซ็นต์มาแบ่งให้เหล่าผู้ช่วย ทำให้แต่ละงาน เขานั้นก็รับทรัพย์สบายๆ จากนั้นเขานั้นก็เตรียมตัวเดินทางกลับเมืองซูริกด้วยการนั่งรถไฟระดับหรูหรา แต่ในตอนนั้นก็มีชายแต่งตัวชิวๆเดินเข้ามา และตรงมานั่งร่วมโต๊ะกับสาวงาม ทำทีสั่งอาหาร แต่พอเห็นราคา เขานั้นก็สั่งแค่น้ำเปล่าแก้วเดียว และพูดเสียงดังว่าเขานั้นต้องเก็บเงินออม เอาไปรักษายายที่ป่วย ลอเรนที่ได้ยินเนี่ยก็เงี่ยหูฟัง และได้ยินไอ้หมอนี้กำลังบรรยายความลำบากของตัวเองต่างๆนานา สาวงามที่ได้ยินเนี่ยก็เห็นใจ เลยขอเป็นคนเลี้ยงอาหารเขา เท่านั้นแหละไอ้หมอนี่เนี่ยก็สั่งซะยับ ลอเรนที่ได้ยินทั้งหมด เขานั้นก็มองออกว่าไอ้หมอนี้มันน่ะไม่ธรรมดาเอาซะเลย ไม่เพียงแค่นั้น เขายังได้ห้องเดียวกันกับลอเรนอีกด้วยลอเรนนั้นก็ลองทักทายบอกว่าเขาน่ะได้ยินที่ชายคนนี้น่ะพูดเรื่องยายแต่ไอหมอนี่นั้นก็ขำแนะนำตัวว่าเขาน่ะมีชื่อว่าเฟตตี้บอกว่าเวลาที่เขาอยากได้สิ่งที่ต้องการเขาก็จะพร่ำไปทั่วเพราะผู้หญิงรวยๆพวกเธอน่ะเชื่อคนง่ายพูดนิดพูดหน่อยนะก็ได้เป็นพันแถมเขายังบอกว่าในชีวิตนี้อาชีพที่เขาน่ะใฝ่ฝันมากที่สุดคือการให้ผู้หญิงนั้นหาเลี้ยงและเขานี่แหละจะเป็นสุดยอดนักเกาะสาวแดกให้ได้และลองถามกับลอเรนซ์กลับไปว่าเขาน่ะแต่งงานมีลูกหรือยังซึ่งลอเรนซ์นั้นก็โกหกว่าเขาน่ะแต่งงานมีลูกเรียบร้อยและกำลังจะมุ่งหน้าไปที่เมืองซูริกซึ่งเฟตตี้ที่จะไปที่นั่นเหมือนกันเขานั้นก็อยากรู้ว่าเมืองนั้นจะมีสาวๆรวยๆบ้างหรือเปล่าลอเรนนั้นก็รีบเตะตัดขาบอกว่าเมืองนั้นมีแต่สาวเทาๆไม่มีสาวงามเลยสักคนก่อนเขาจะแอบขอตัวไปโทรหาลูกเมียและเมื่อเดินทางมาถึงเมืองซูริกลอเรนนั้นก็ขออาสาจะไปส่งเฟตตี้ที่โรงแรมแต่ในตอนนั้นก็มีสาวงามนั้นเดินขึ้นมาเฟตตี้ที่เห็นนั้นก็ตาลุกวาวเลยถามสาวคนนี้ว่าเธอน่ะจะมุ่งหน้าไปที่ไหนซึ่งพอเธอบอกชื่อเมืองเขานั้นก็เปลี่ยนใจจะไปที่นั่นกับเธอมโนเรื่องยายของเขาอ้างว่ายายน่ะอยู่ที่นั่นเลยจะขอไปทางเดียวกันกับสาวคนนี้แต่ที่ไหนได้สาวคนนี้คือแผนการของลอเรนนั่นเองที่เขาน่ะโทรบอกลูกน้องให้เอายาอ่อนมาล่อกระต่ายเขานั้นก็จะได้ทางสะดวกไม่ต้องมีมือสมัครเล่นมากวนใจ เช้าวันรุ่งขึ้นผู้ช่วยนั้นก็อ่านข่าวให้ลอเรนฟังเรื่อง18มงกุฎที่ใช้นามแฝงว่าเดอะแจ็คเกิลโดยการล่อลวงออกต้มตุ๋นคนอื่นไปทั่วแต่ลอเรนก็ไม่อยากฟังให้ผู้ช่วยนะเข้าเรื่องรายละเอียดของเหยื่อคนต่อไปผู้ช่วยนะก็รีบบอกเรื่องเป้าหมายคนต่อไปว่าเป้าหมายคนต่อไปสาวคนนี้นะเป็นแม่ม่ายผัวตายร่ำรวยจากเงินมรดกผู้ช่วยที่เล่าจบก็ชี้ไปที่รถของเธอที่กำลังขับมาแต่ไกลแต่ในตอนนั้นลอเรนนั้นก็มองไปเห็นว่าชายที่มากับสาวใหม่คือเฟตตี้คนเมื่อคืนที่กำลังดราม่าพูดเรื่องยายอีกแล้วซึ่งพอเห็นอย่างนั้นเขานั้นก็มีแผนการเพราะไหนๆผู้ช่วยนั้นก็เป็นตำรวจเลยจะใช้แผนเดิมของพวกเขาโดยการสะกดรอยตามเฟตตี้ไปซึ่งเฟตตี้ที่ล็อกเหยื่อได้เขานั้นก็เอารถของสาวม่ายมาใช้เอาบัตรเครดิตของเธอไปรูดปืดรูดปืดไม่เพียงแค่นั้นเขายังเอาเงินของเธอไปถลุงกับสาวๆที่ชายหาดแต่ใครมันจะรู้ว่าตอนนั้นผู้ช่วยของลอเรนที่มาในนามตำรวจได้พาสาวม่ายคนนี้ตามดูเขาและได้เห็นพฤติกรรมของเขาทั้งหมดเลยจะขอแจ้งความเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเท่านั้นแหละเฟตตี้นะก็ต้องเข้าห้องขังตามปริยายผู้ช่วยเลยจัดการบิวเรื่องข้อหาฉ้อโกงโน่นนี้ก่อนจะแอบถามว่าเฟตตี้นะรู้จักใครในเมืองนี้บ้างหรือเปล่าเฟตตี้ที่นึกขึ้นได้เขานะก็พยายามคิดชื่อของลอเรนบอกว่าเขาน่ะพบชายคนนี้เมื่อคืนคิดว่าลอเรนน่ะคงจะช่วยเขาได้ซึ่งมันก็เป็นไปตามแผนของลอเรนโดยเขาน่ะก็รีบมาช่วยไกล่เกลี่ยคดีและยินดีจะจ่ายเงินสำรองให้แต่เฟตตี้นั้นต้องหามาคืนเขาภายใน48ชั่วโมงเฟตตี้ที่อยากออกจากห้องขังเขานั้นก็รับปากและจะเดินทางกลับบ้านเกิดส่งเงินมาคืนให้ ซึ่งมันก็เข้าทางลอเรนเขาเลยจัดแจงไปส่งเฟตตี้ที่สนามบินแต่ดันมาซวยเพราะบนเครื่องบินลำนี้ดันมีเฟนนี่ที่มองไม่เห็นว่าราชาของเธอกำลังคุยกับเฟตตี้อย่างเป็นกันเองเธอเลยส่งซิกให้เขานำมาคุยกับเธออยากจะรู้ว่าเฟตตี้รู้จักกับเจ้าชายของเธอได้ไงเท่านั้นแหละเฟตตี้เนี่ยก็รู้ความจริงรีบบุกไปที่ลังโจรของลอเรนทันทีและได้เห็นความอลังการหรูหราของที่นี่จนเขาก็อยากจะเป็นลูกศิษย์ให้ลอเรนสอนวิชาให้เขาก่อนจะยกเรื่องเฟนนี่มาอ้างว่าถ้าลอเรนไม่สอนให้เขาจะเอาปากโป้งๆของเขาทำลายธุรกิจของลอเรนทันทีซึ่งพอได้ยินอย่างนั้นลอเรนนั้นก็ตกลงจะสอนวิชาให้เขาทำเอาเฟตตี้ก็ร้องเฮดีใจเวอร์จากนั้นลอเรนก็เริ่ม train ให้ด้วยการเปลี่ยนจากหนุ่มบ้านนอกแต่งองค์ทรงเครื่องเปลี่ยนเฟตตี้ให้ดูดีมีราคาโดยลอเรนก็ลงมือสอนเขาด้วยตัวเองไม่ว่าจะเป็นท่าทางการเดินการทักทายสาวๆรวมไปถึงการวางตัวให้ดูหล่อดู smart อยู่ตลอดเขานั้นก็เทอะทะจะลุกจะเดินกับเกงกางและพอถึงเวลา test งานทุกคนก็มารอให้คะแนนเขาโดยเฟตตี้ก็ต้องทำตามที่ร่ำที่เรียนมาและแม้ว่าเขาจะเก้งก้างแต่ว่าพวกเขาก็ให้ถึง3,000และในเวลาต่อมางานแรกนั้นก็มาเสิร์ฟถึงที่เพราะเฟนนี่นั้นเดินทางมาที่นี่อยากจะมาขอเจ้าชายกำมารอแต่งงานลอเรนที่เห็นว่าเข้าทางเขานั้นก็เริ่มมโนเรื่องน้องชายขึ้นมาบอกว่าเขากับน้องชายนั้นสนิทกันมากและถ้าแต่งงานไปฮันนีมูนน้องชายของเขานั้นก็ต้องไปด้วยทุกที่ก่อนจะพาเฟรนนี่มารู้จักกับน้องชายของเขาโดยเฟรนนี่ได้เห็นทางเดินไปที่นั้นเธอนั้นก็เริ่มเอะใจและได้เห็นน้องชายของราชาที่ว่านั่นคือเฟตตี้สติไม่ดีซึ่งเฟตตี้ที่เป็นงานเขานั้นก็ตีบทแตกถนัดอยู่แล้วเรื่องแบบนี้และเริ่มทำการแสดงฟึดฟัดใส่เฟนนี่ไม่พอใจที่เธอจะไปแย่งความรักจากพี่ทำเอาเฟนนี่นั้นก็ช็อกเลยจะขอชะลอเรื่องแต่งงานไปก่อนไม่เพียงแค่นั้นไม่ว่าเหยื่อจะกี่รายต่อกี่รายที่กำลังต่อคิวเข้ามาอยากจะมาแต่งงานกับเจ้าชาย18มงกุฎก็ต้องมาเจอด่านของเฟตตี้จอมเพี้ยนที่เขาน่ะสวมบทเสมือนเป๊ะจนบรรดาสาวๆของเจ้าชายก็พากันเบรกเรื่องแต่งงานกันกระจุยแต่ก็ยังคงเปย์เจ้าชายอย่างต่อเนื่องมอบของมีค่าถวายแด่ลอเรนจนเจ้าชายปิงน่ะก็รับทรัพย์รัวๆและทำการแบ่งเปอร์เซ็นต์ให้ผู้ช่วยแต่เฟตตี้น่ะกลับไม่ได้สักแดงทำให้เขาน่ะเริ่มไม่พอใจในเมื่อเขาน่ะรับบทมากกว่าคนอื่นและต้องใช้ทักษะการแสดงสุดพลังทำไมเขาน่ะถึงไม่ได้ส่วนแบ่งลอเรนที่ดีเนี่ยก็รีบบอกทันทีว่ามันนั้นอยู่ในคอร์สการเรียนและเฟตตี้ยังต้องเรียนรู้อีกมากมายแต่เฟตตี้นั้นก็อยากกอบโกยเงินเขาเลยจะขอไปจากที่นี้และจะไปเริ่มต้มตุ๋นที่อื่นโดยจะเอาให้รุ่งให้ปังกว่าลอเรนก่อนที่เขาจะสะบัดก้นไปจากที่นี้ซึ่งมันนั้นก็เป็นไปตามแผนของลอเรนที่มือสมัครเล่นได้จากไปเสียทีจากนั้นเขากับผู้ช่วยนั้นก็เตรียมจะหาเป้าหมายคนใหม่แต่ในตอนนั้นพวกเขานั้นก็พบว่าเฟตตี้นั้นยังอยู่ที่นี่แถมยังตามแจ้เป้าหมายของพวกเขาซึ่งพอเห็นอย่างนั้นลอเรนนั้นก็รู้เลยว่าเขาคงประเมินเฟตตี้ต่ำไป ก่อนจะขอคุยเคลียร์ให้มันชัดเพราะว่าเสือสองตัวมันอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้ซึ่งระหว่างที่เจรจาต่อรองกันอยู่นั้นอยู่ๆก็มีเสียงเอะอะดังมาจากไกลๆพวกเขาเลยเดินไปดูก่อนจะพบหญิงสาววัยรุ่นอ้อๆแถมพนักงานในโรงแรมยังเดินเข้ามาบอกว่าสาวงามคนนี้เธอมีชื่อว่าเจนเน็ตเป็นราชินีสบู่ชื่อดังเท่านั้นแหละทั้งสองก็มีแผนการด้วยการจัดการท้าพนันหากว่าใครได้เงินจากสาวคนนี้ก่อนเป็นจำนวนเงิน 50,000 ดอลลาร์คนนั้นคือผู้ชนะส่วนคนที่แพ้ก็ต้องถอนตัวออกจากเมืองนี้ไปซึ่งเฟตตี้นั้นก็ตกลงขอรับคำท้านี้ในคืนนั้นลอเรนซ์ก็เริ่มแผนการโดยจะใช้สูตรเดิมโดยการให้ผู้ช่วยทำทีว่าเขาน่ะคือราชาและตรงเข้าไปวางเดิมพันพร้อมเธอแต่ในตอนนั้นก็มีเสียงเอะอะดังขึ้นนั่นคือเสียงของเฟตตี้ที่ลากวีลแชร์เข้ามาพร้อมกับเครื่องแบบทหารเรือเต็มยศลอเรนที่เห็นว่าเขานำมาในรูปแบบคนพิการเลยต้องหลบทางให้ซึ่งเฟตตี้เนี่ยก็ดราม่าเหมือนเดิมขอให้เจนเน็ตช่วยวางเดิมพันให้บอกว่าเขาน่ะเป็นคนไม่มีดวงซึ่งพอเฟตตี้น่ะเริ่มหมดตูดก็เอาแผนของลอเรนมาใช้ทำทีจะเอาเครื่องแบบไปจำนองและพอเห็นว่าที่นี่เนี่ยไม่รับเขาน่ะก็ตีหน้าเศร้าร้องไห้ออกไปซึ่งลอเรนได้เห็นว่าทางสะดวกเขาน่ะก็จะมาเล่นต่อแต่ที่ไหนได้เจเน็ตดันเลือกตามเฟตตี้ออกไปมันเลยทำให้เฟตตี้น่ะได้ใจเล่นบทดราม่าเข้าไปใหญ่บอกว่าเขาน่ะมาเสี่ยงดวงเพื่อที่จะหาเงินไปรักษาพร้อมกับแต่งเรื่องเป็นตุเป็นตะบอกว่าที่ขาเขาเป็นอย่างนี้เพราะถูกอดีตภรรยาทิ้งไปหาชู้รักทำให้เขานั่นก็เสียใจทรุดจนชาไปทั้งตัวจนช่วงล่างและขาของเขานั่นก็ขยับไม่ได้ก่อนจะแต่งเรื่องใหญ่โตว่ามีหมอชื่อดังชื่อว่าดร.อีมิลสามารถรักษาอาการพวกนี้ได้แต่ว่ามันนั้นก็ราคาตั้ง 50,000 ดอลลาร์และเขานั้นก็ไม่มีปัญญาไม่เพียงแค่นั้นเขายังเล่นใหญ่และชดาลัยมองไปเห็นคนเต้นรำนั้นก็ร้องไห้บอกว่าตั้งแต่ภรรยาทิ้งไปเขานั้นก็เห็นคนเต้นรำไม่ได้อีกเลยก่อนจะปล่อยโฮดังรั่นเจเน็ตที่เห็นใจเลยพาเขามาพักที่ห้องของเธอและจะเขียนจดหมายส่งไปหาด็อกเตอร์ชื่อดังยินดีจะจ่ายค่ารักษาให้เขาทั้งหมดเป็นเงินจำนวน 50,000 ดอลลาร์ซึ่งพอเห็นว่าเธอน่ะลงเอาจดหมายไปส่งเขาน่ะก็ลุกยืนร้องไห้ออกมาที่เขานั้นกำลังจะเป็นผู้ชนะแต่ที่ไหนได้ผู้ช่วยของลอเรนแอบฟังทั้งหมดจนรู้แผนการของเขาและวางแผนให้พนักงานโรงแรมตะโกนเรียกลอเรนเป็นชื่อของด็อกเตอร์ชื่อดังเจเน็ตที่ได้ยินชื่อนี้เธอน่ะก็ดีใจบังเอิญที่ด็อกเตอร์น่ะพักอยู่ที่เดียวกันก่อนเธอน่ะจะเล่าเรื่องของเฟตตี้ให้ฟังเท่านั้นแหละมันน่ะก็เป็นไปตามแผนของลอเรนและบอกว่าเขาน่ะยินดีจะรักษาให้แต่มีข้อแม้ว่าเธอต้องจ่ายเงินมาที่เขาโดยตรงเพราะถ้าคนไข้รายนี้ผิดหวังมาจากความรักฝ่ายหญิงนั้นก็ไม่ควรจ่ายเงินให้เดี๋ยวเฟตตี้น่ะจะหาว่ามีใจซึ่งเจนเน็ตที่ใสซื่อเธอน่ะก็ตกลงทันทีจากนั้นเธอนั้นก็กลับมาที่ห้องและบอกข่าวดีกับเฟตตี้ว่าด็อกเตอร์ชื่อดังนั้นอยู่ที่นี่เท่านั้นแหละเฟตตี้นั้นก็เห็นหน้าลอเรนก่อนเขาน่ะจะเออแดกกะว่าจะได้เงินจากเธอง่ายๆซะหน่อยซึ่งลอเรนนั้นก็อยากจบเรื่องไวๆเขาเลยทำการทดสอบว่าถ้าขาของเฟตตี้น่ะไม่รู้สึกจริงๆมิเช่นนั้นตีเท่าไหร่เนี่ยก็ต้องไม่เจ็บซึ่งเขานั้นก็หวดเบาๆไปทีแต่เฟตตี้นั้นก็ยังนิ่งจนลอเรนเขานั้นก็เพิ่มเลเวลไปเรื่อยๆเฟตตี้ก็ยังนั่งยิ้มแฉ่งได้อยู่ก่อนจะได้เห็นว่าตอนนั้นลอเรนวิ่งไปตั้งหลักสักไกล และพุ่งตรงมาหวดเขาสุดแรงจนเขาน่ะก็เกือบหลุดเจ็บออกมาทำให้ลอเรนที่เห็นอย่างนั้นก็บอกกับเจเน็ตว่าเขาน่าจะเอาคนไข้รายนี้ไปดูแลอย่างใกล้ชิด 24 ชั่วโมงก่อนจะทำการหวดรัวๆไป10 ทีจนเฟตตี้นั้นก็น้ำตาร่วงแต่เจเน็ตกลับคิดว่าเขานั้นคงเป็นปลื้มที่จะได้รับการรักษาจนถึงกับน้ำตาไหล จากนั้นลอเรนนั้นก็เตรียมจะพาเฟตตี้กลับไปรักษาที่ลังโจรของเขาโดยจะพาเจเน็ตไปทัวร์ที่นั่นด้วยแต่ในตอนนั้นหนึ่งในเหยื่อของลอเรนนั้นก็ผ่านมาเจอพร้อมกับโค้งคำนับเรียกเขาว่าฟาบาสลอเรนเลยเดินไปกระซิบกระซาบอ้างโน่นอ้างนี่กับเธอจนเจเน็ตที่เห็นอย่างนั้นนั่นก็งงเขาเลยแต่งเรื่องบอกว่าสาวรายนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคนไข้ของเขาที่เธอน่ะรักษาไม่หายเขาเลยต้องเล่นตามบทไปและเมื่อมาถึงคฤหาสน์ของลอเรนเขานั้นก็พาเจเน็ตไปทัวร์ดูความหรูหราแต่เฟตตี้ที่เล่นบทพิการอยู่เขานั้นก็ตามขึ้นไปไม่ได้ลอเรนเลยบอกกับเจเน็ตว่านี่นั้นเป็นส่วนหนึ่งในการบำบัดคือการทำให้เขาหาวิธีลุกเดินด้วยตัวเองก่อนที่เขาน่าจะพาเหยื่อขึ้นไปทัวร์และปล่อยให้หนุ่มวีลแชร์นั่งรออยู่ข้างล่างแต่เฟตตี้ที่หัวหมอเขานั้นก็ตามขึ้นไปและดราม่าว่าเขาน่ะคลานขึ้นมาแต่ลอเรนนั้นก็ไม่ให้สนใจชวนเธอเต้นรำปิดประตูใส่หน้าเฟตตี้และปล่อยให้เขานั้นโวยวายอยู่อย่างนั้นเช้าวันรุ่งขึ้นเฟตตี้นั้นก็เล่นบทน่าสงสารด้วยการอยากจบชีวิตตัวเองลอเรนเลยเตะตัดขาอีกรอบไม่ให้เจเน็ตช่วยเขาแต่ให้เธอทำท่าทีหัวเราะอย่างมีความสุขเฟตตี้จะได้เลิกเรียกร้องความสนใจแต่เธอที่อดสงสารเฟตตี้ไม่ได้ก็เลยเดินไปช่วยเขาซึ่งเฟตตี้นั้นก็เล่นใหญ่กว่าเดิมแกล้งวีลแชร์ล้มลำพึงลำพันต้อแต้ในชีวิตเจเน็ตที่เห็นอย่างนั้นเธอนั้นก็ขอให้เขาลุกขึ้นสู้ก่อนจะจูบให้กำลังใจเข้าไปลอเรนที่เห็นนั้นก็รีบเข้ามาแทรกและสั่งห้ามเจเน็ตเพราะการทำเช่นนี้มันจะทำให้เฟตตี้นั้นไม่อยากลุกเดินแต่จากนี้ไปเราจะต้องทำตัวให้สนุกสนานทำให้เขาอยากลุกไป enjoy กับเราก่อนที่พวกเขาจะพากันทำกิจกรรมต่างๆส่วนเฟตตี้ที่เล่นบทพิการอยู่นั้นก็ทำได้แค่มองอย่างหงุดหงิดซึ่งวินาทีนั้นเขานั้นก็มีแผนใหม่หันไปดราม่าใส่ทหารเรือด้วยกันมโนว่าสาวคนนั้นคือแฟนของเขาแต่พอเขาเดินไม่ได้ลอเรนก็เข้ามาแย่งเธอไปต่อมาลอเรนนั้นก็มาส่งเจเน็ตที่โรงแรมซึ่งเธอที่อยากช่วยเฟตตี้มากเธอนั้นก็บอกจากใจว่าเธอน่ะจะเดินทางกลับบ้านเกิดเพื่อเอารถเอาลาไปขายเอาเงิน 50,000 มาจ่ายค่ารักษาให้เขาได้ยินอย่างนั้นลอเรนนั้นก็ตกใจเพราะว่าเธอเป็นถึงราชินีสบู่ทำไมถึงไม่มีเงินเท่านั้นแหละเธอน่ะก็เล่าบอกว่าเธอน่ะเป็นแค่คนธรรมดาธรรมดาไปประกวดเวทีนางงามสบู่เลยได้ตำแหน่งราชินีสบู่ต่างหากซึ่งพอรู้อย่างนั้นลอเรนนั้นก็น้ำตาคลอที่เธอนั้นมีจิตใจที่งดงามช่วยคนทั้งๆที่ไม่รู้จักกันมาก่อนและบางทีนี่อาจจะเป็นความรักที่แท้จริงที่เธอนั้นมีต่อเฟตตี้ก็ได้ซึ่งพอรู้อย่างนั้นเขานั้นก็ขอยกเลิกการดวลเพราะว่าเขาจะไม่ขอหลอกคนใจดีและไม่มีเงินแต่เฟตตี้นั้นก็ไม่สนอยากจะเอาชนะเขาให้ได้เลยจัดการเปลี่ยนแผนหากว่าใครได้ขึ้นเตียงกับเจเน็ตก่อนคนนั้นก็จะเป็นผู้ชนะและคนที่แพ้ก็ต้องออกจากเมืองนี้ไปแต่ในตอนนั้นกลุ่มทหารเรือนั้นก็เข้ามาดักจัดการลากตัวลอเรนไปทำให้เฟตตี้นั้นก็ทางสะดวกรีบตรงไปสารภาพรักกับเจเน็ตพยายามจะยืนขึ้นให้รู้ว่าความรักที่เขานั้นมีต่อเธอมันทำให้เขาลุกขึ้นยืนมาได้จริงๆแต่จังหวะที่เขาจะเดินเข้าไปจุ๊บเธอเขานั้นก็เพิ่งเห็นว่าลอเรนอยู่ข้างใน และเห็นว่าเฟตตี้น่ะเดินได้ เท่ากับว่าเขานี่แหละเป็นคนรักษาเฟตตี้จนหายดี ก่อนเขาจะทำการฉกตัวคนไข้นั้นไปฉลอง นั่นคือแก๊งทหารเรือเมื่อตะกี้นี้ เพราะว่าเขาน่ะใช้เงินแก้ปัญหา ขอเลี้ยงเหล้าทหารเรือพวกนี้จนถูกปล่อยออกมา และทำการส่งเพื่อนรักไปสังสรรค์ให้เขาน่ะเมาปิ้น โดยเขาน่ะก็ใช้จังหวะนี้ส่งเจเน็ตนั้นเดินทางกลับ แต่เจเน็ตนั้นก็อยากอยู่รอเจอเฟตตี้ลอเรนเลยรีบห้าม บอกว่าถ้ามันเป็นความรักจริงๆ เดี๋ยวเฟตตี้น่ะก็บินตามเธอไปแน่นอน ตัดมาที่เฟตตี้ เขาน่ะก็เมาปิ้น ก่อนจะพบว่าเจเน็ตไม่อยู่ที่นี่แล้วทำให้เขาน่ะก็เซ็งเป็ด แต่ในตอนนั้นเจเน็ตเนี่ยก็ทิ้งตั๋วเครื่องบินกลับมาหาเขาจนได้ ก่อนจะสารภาพรักกับเขาทำให้ตอนนั้นทั้งคู่น่ะก็ลงเอยกันที่เตียง ส่วนลอเรนในตอนนี้เขาน่ะก็คิดว่าตัวเองเป็นผู้ชนะ เลยหัวเราะอย่างสบายใจ แต่ที่ไหนได้ ผู้ช่วยนั้นโทรมาบอกว่าเฟตตี้กับเจเน็ตกำลังพอดรักกันอยู่ทำให้ลอเรนที่รู้ว่าตัวเองนั้นแพ้ เขาน่ะก็รีบแต่งตัวรอต้อนรับเฟตตี้ เพราะเชื่อว่าไอ้หมอนี้ต้องมาเยาะเย้ยเขาแน่ๆ ก่อนจะมีเสียงกริ่งดังขึ้นจริงๆ แต่กลับเป็นเจเน็ตที่ร้องไห้โฮมาที่นี่ เพราะว่าเธออุตส่าห์รักและพลีกายให้เฟตตี้ แต่เขากลับฉกเงินเธอไปหมดเลย แต่ยินอย่างนั้นลอเรนก็โกรธจัดที่เฟตตี้นั้นหักหลังคนที่รักเขา เขาเลยจะไปตามจัดการเฟตตี้ให้ และให้เงินปลอบใจเจเน็ตไป 50,000 ก่อนจะพาเธอไปส่งที่สนามบิน แต่ว่าเธอที่รับเงินเขาไม่ได้ เลยคืนเขาไป พร้อมขอบคุณที่เขาช่วยเหลือเธออย่างดี และระหว่างที่เครื่องบินนั้นกำลังจะออก อยู่ๆเฟตตี้ก็วิ่งเปลือยมา พยายามสั่งให้เครื่องบินนั้นหยุด ลอเรนที่เห็นหน้าเฟตตี้ เขานั้นก็ด่าที่เฟตตี้นั้นหลอกเอาเงินจากเจเน็ตเท่านั้นแหละ เขานั้นก็รีบบอกว่าเจเน็ตต่างหากที่เป็นคนเอาเงินเข้าไปจนหมดตูด แถมเธอยังล่ามเขาไว้ที่เตียง แต่ยินอย่างนั้นลอเรนนั้นก็โล่งที่อย่างน้อยๆ เจเน็ตก็คืนเงินให้เขา แต่พอเปิดออกดู เขานั้นก็แทบช็อก เพราะข้างในมันเป็นเสื้อผ้าของเฟตตี้ต่างหาก พร้อมกับจดหมายฉบับหนึ่งที่เขียนบอกไว้ว่าเธอนี่แหละคือ The Jackal ตัวจริง ก่อนจะโบกมือลาพวกเขาอย่างสะใจ ส่วนสองเสือที่ถูกสาวต้มจนเปื่อย ก็ทำได้เพียงมองหน้ากันอย่างละอายใจ ที่เทพๆอย่างพวกเขาตกเป็นเหยื่อซะเอง หลายวันต่อมา เฟตตี้นั้นก็เตรียมจะเดินทางกลับ และทำการบอกลาแยกย้ายกับลอเรน พร้อมกับขอบคุณที่ได้สร้างเรื่องราวสนุกๆด้วยกัน แต่ในตอนนั้นอยู่ๆก็มีเรือหรูตรงมาที่นี่ พร้อมกับไกด์นำเที่ยวที่ท่าทางดูคุ้นๆ ซึ่งพอมองดูดีๆ เธอน่ะคือแม่สาวเดอะแจ็คเกิลที่พาเหยื่อเศรษฐีนั้นมาเสิร์ฟถึงที่ ก่อนที่ภาพยนตร์เรื่องนี้จะได้จบลง เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กับหนังที่เราได้นำมาสปอยในวันนี้ ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ทำสกอร์จาก IMDb ไป 7.4 ดาว และหากว่าชอบ ก็อย่าลืมกดกลกตไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เจอกันใหม่เรื่องต่อไป